เมื่อวานไปตรวจ ร่างกาย ที่โรงพยาบาลเมืองจันทร์ หมอตรวจเม็ดเลือดบอกว่า ผม มีไขมันในเส้นเลือด เกินสองร้อยสี่สิบห้า วันนี้เดี๋ยวจะออกกำลังกาย จริงๆแล้วได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง วันนี้จะยกเวทลดน้ำหนักแล้วก็เดินจ็อกกิ้งนะครับ น้ำหนักข้างละเท่าไหร่ มาสามกิโล ข้างนี้สามกิโล เป็นคนที่มีไขมันในเส้นเลือดเยอะ จะเริ่ม ให้ไขมันต่ำกว่าสองร้อยตามที่หมอสั่ง เอาให้ได้เท่าไหร่ดีลูก เอาได้เท่าไหร่ ห้าร้อยเนาะ แล้วห้านาที แต่ไขมันอยู่ในช่องท้องนะครับ แล้วก็ ในร่างกายทั้งหมด เราจะพยายามทำ ติดต่อกันประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็จะลดอาหารเช้าเที่ยงเย็น โดยเฉพาะอาหารประเภทแป้ง ตอนนี้ผมอายุห้าสิบสองปี น้ำหนัก แปดสิบเจ็ดกิโลกรัม ก็จะพยายามเต็มที่ เพื่อ ยืดอายุตัวเองให้มีอายุขัยเพิ่มมากขึ้น หมอแนะนำว่า สำคัญคือเรื่องการออกกำลังกาย และก็รับประทานอาหารให้มีโภชนาการ ให้มากที่สุด ไม่รับประทานอาหารประเภทแป้งทอด และก็มีคาร์โบไฮเดรตเยอะ และต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาที วันนี้เริ่มออกกำลังกาย วันแรก ก็จะยกเวทยกน้ำหนัก จากนั้นก็จะวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ เดินเดินด้วย เดินด้วย เดินทางนี้ ไม่ได้ ไม่จำเจ บ้านสวนครับ เป็นบ้านสวนมีต้นไม้ร่มรื่น และไกลๆนู้นเป็นทุ่งนา ชาวนากำลัง หว่านปุ๋ย ทุ่งข้าวตอนนี้เขียวขจี ไฟเรายังไม่สว่าง ล้าแล้ว ยกขึ้นยกลง ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อแขน และขาผมจะไม่ค่อยมีไขมันครับ จะมีอยู่ที่ช่องท้อง ก็คือลงพุง ที่นี่เป็นบ้านสวน อากาศร่มรื่น ในช่วงเย็น ตอนนี้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ออกนะ ตอนนี้ทำไมยังไม่ออกนะ ฮะ โซลาร์เซลล์เรายังไม่อันนี้ออกแล้ว ลองดูดิ อันนี้ลานบ้าน ลาแล้ว ได้ร้อยยังลูก สองร้อยยัง เหงื่อออกนิดหน่อยแล้ว ฟ้าร้อง ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้อง คำราม ด้านหลังผมนี้เป็นแท้งน้ำ บรรจุได้ประมาณหนึ่งลิตร สูบน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ หรือพลังงานแสงอาทิตย์ ดูดิ ดูกล้ามดิ <laughs> ดูกล้าม ระบบหายใจ หายใจถี่ขึ้นแสดงว่าเมื่อยแล้ว ช้าลง ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตาม ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปการจับพลัง พุทธคุณสมเด็จ วัดระฆัง ซึ่งมีสมเด็จวัดระฆังกว่า น่าจะประมาณพันองค์นะครับ ก็จะจับโชว์แล้วก็ ให้ทุกท่านได้ติดตามชม วันนี้มาออกกำลังกายก่อน ก็ลดไขมันในเส้นเลือด ตามที่หมอสั่ง แล้วก็จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พักก่อนเอาไปทางนี้ นั่งพักก่อน ทางนี้นั่งก่อน เมื่อย พักก่อน อีกกี่นาที